อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาเล่น The Very Organized Theif กันนะฮะ ก็แปลว่าโจรที่ เออ Organize อ่ะ ภาษาไทยก็ไม่รู้ คือจัดการมาดีมากนะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม Indie Unity กันบ้างนะฮะ กด Space Bar เพื่อทำสิ่งต่างๆนะฮะ กดอันนี้เพื่อไอ้นี่นะ อ่ะ นะฮะ มันจะได้ไม่เห็น อ่า ต้องยืมโทรศัพท์ วิดีโอเกม ดี วี ดี Player รู้สึกจะไม่มีนะนี่ เปิดไฟดีครับ เออ เปิดไฟกัน มองไม่เห็น แล็ปท็อป ไม่ต้องเอา หรือว่าต้อง เอ้ย ต้องเอา โอเค ต้องยืมอะไรอีก อ่า อาโดไปก่อน ไม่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  โอเค ปิดไฟ ปิดไฟ ต้องเนียนนะฮะ เป็นโจรที่ดี อะไรกัน ทีวีปะ ทีวีอยู่ไหน หยิบ เออ นาฬิกา มันจะกลับบ้านกี่โมง เดี๋ยวจะกลับแล้วแน่เลยเนี่ย อีกหนึ่งนาที ผมสัมผัสได้ อ๋อ ไม่มีอะไร ขึ้นชั้นสองวะ มีไฟไหม เออ มีอะไรอีก อะไรอ่ะ What is this? มันคือเฮียอะไร ไม่เอา กีตาร์ต้องเอาวะ ไม่ต้องนะ ครับผม ปิดดิ เอาเอาประตูครับ ประตู ประตู โอเค เปิดไฟดิ เอาผมอยู่ไหนไม่รู้อะ เอา เอาตู้เสื้อผ้าอ๋อไว้ซ่อนปะ เฮ้ย เสียงรถ อ๋อ ไม่ใช่ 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 เสียงนาฬิกา เออ ตกใจหมดเลย อ๋อ งั้นซ่อนในตู้เสื้อผ้าได้อะ เดี๋ยวเราปิดไฟยัง โอ้ย เสียวตูดมากตอนนี้ โมบายโฟน เยี่ยม อ่าปลดล็อกแล้ว มีไฟไหมมี คอมต้องเอาอะ คอมไม่ต้องฮะ ในนี้มีอะไรบ้าง อ่ารหัส รหัสตู้เซฟหกเจ็ดสี่ห้า เราจำไว้ครับเผื่อมีตู้เซฟ อาจจะเป็นรหัส ก็ตู้เซฟแหละ มันไม่มีอะไรนะที่จะใส่รหัสได้เลยตู้เซฟ นะครับ เสียวมันกลับบ้าน ห้องน้ำไม่ได้ <laughs> ไม่มีอะไรที่น่าอยู่ในห้องน้ำเลย เอา เสียง Facebook ไม่รู้ติดมาเลยเปล่า ไม่น่ามาหรอก อุ้ยของเลื่อนมันจะสงสัยไหม <laughs> เก้าอี้ เก้าอี้ล้มต้องสงสัยอ่ะมันสงสัยแน่เลย ทำไงดีครับ มันยังไม่กลับบ้าน กลับเลยวะ ยังได้ของไม่ครบเลย อุ้ยมันกลับบ้านแล้ว อู้มันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวทำไงดี ไปซ่อนดิ เออห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าเออ ซ่อน อุ้ย กลัวจังกลัวจัง เปิดไฟเปิดไฟ ย่อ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  อย่านะครับอย่า อุ้ยเสียวตูด อย่านะ อย่าเห็นหนูนะ อุ้ยมันเปิดไฟ ไม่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 อยู่เสียงมาจากด้านซ้ายครับ เปิดไฟแล้ว Facebook นี่ก็ตึดึงจังเลย มันเดินอยู่ด้านซ้ายครับ ไม่รู้ตอน export วิดีโอไปว่ามันจะมีเสียงซ้ายขวาอยู่ด้วยหรือเปล่า อ้าว Caztream แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ <laughs> cast เกมอยู่ โอเค ต่อต่อต่อ อ่า ต่อสิครับ เออ เอาเมาส์ติด เฮ้ย เดี๋ยว มันเปิดปะ เฮ้ย ใครเปิด โค้ด open อาจจะเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ หลอนเอาเกมเพลเลยเนี่ย มันวิ่งอยู่ด้านขวาอะเมื่อกี้ มีประตูก็ด้านขวา เกมนี้มันไม่ธรรมดาต้องใช้สมองมากๆผมก็โง่ๆอยู่เลย ไม่กล้าเปิดเลย นั่นคนอุ้ยอู้ โดดไม่ได้ด้วยหนี เอ้ย โอ้ขนหัวลุก กลัวจังเลย โอ้ยมันตามหนูแล้ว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 โอ้ยโอ้ผ่าน เป็น โอ้โหเป็นโจรที่ไม่จัดจัดมาดี ไม่หล่อเลย นะพอแล้วพอ อันนี้มันเล่นเล่นๆนะเดี๋ยวคลิปเซนสี่จะมาวัดด็อกจะทำเมื่อไหร่ก็ทำแล้วเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะมีคลิปดอทสองมานะฮะ เพราะว่าตอนนี้ติดดอทสองอยู่เดี๋ยว พอแค่นี้ เจอกัน บ๊ายบายครับ